กราบเรียนท่าน ประธานวุฒิสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กับผมนายชลิตแก้วจินดา ผมสงวนความเห็นในประเด็นนี้ก็ต้องขออนุญาตท่าน ประธานกรรมาธิการด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเสียงข้างน้อย แต่ก็อยากจะแสดงเหตุผลถึงว่าทำไม ถึงแก้ไขมาตรานี้ นะครับความเดิมของมาตรานี้ คำว่าโรงงาน หมายความว่าอ่านดูนะครับ ยาวเหยียดนะฮะ หมายความว่า โรงงานตามกฎหมายว่าด้วยโรงงานซึ่งผลิตน้ำตาลทราย แล้วก็เว้นแต่โรงงานซึ่งผลิตน้ำตาลทรายประเภทวิธีการผลิตกำลังการผลิตตาม แล้วก็ให้รวมถึงผู้รับอนุญาตประกอบกิจการโรงงานผลิตน้ำตาลทรายด้วย ผมก็ว่าไอ้นี่มันยาวแล้วก็ไม่เห็นมีความจำเป็นอะไรเลย ในกฎกระทรวงก็ระบุแต่เพียงว่า โรงงานหมายความว่าโรงงานตามกฎหมายว่าด้วยโรงงานน้ำตาลซึ่งผลิตน้ำตาลทรายหรือปริมาณที่ไม่เกินจำนวนที่กำหนดในกฎกระทรวง แค่นี้ก็รู้เรื่องแล้วก็มีประเด็นที่ใช้ได้ต่อมาเรื่อยๆแล้วเพราะฉะนั้นก็จึงให้ตัดข้อความนั้น แล้วก็ในที่ประชุม กรรมาธิการวิสามัญก็ไม่ได้ อธิบายเรื่องนี้อย่างชัดเจนอะไรนัก แล้วก็ไม่ได้มีเกิดผลเสียหายอะไรกับระบบ ผมจึงเห็นว่าควรจะตัดข้อความนี้ซึ่ง มีความของเดิมมันก็ยืดหยุ่นมาก อันนี้ก็ยืดหยุ่นด้วยแล้วเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณครับ
ครับกรรมาธิการชี้แจงหน่อยครับนะครับ จะชี้แจงที่ท่านชลิตแก้วจินดา ได้ขอสงวนความเห็นบทนิยามคำว่าโรงงาน
กราบเรียนท่านประธานสภาวุฒิสภาที่เคารพกับผมสมชายหาญนิรันดร์ประธานกรรมาธิการ <coughs> ต้องขออนุญาตเรียนนะครับเหตุผลที่เราระบุเรื่องประเภทไว้เนื่องจากการผลิตโรงงานน้ำตาลในประเทศไทยในปัจจุบันนั้นไม่ได้มีเฉพาะเหมือนโรงงานที่เราเข้าใจเท่านั้นนะครับมีการผลิตน้ำตาลอยู่หลายประเภทนะครับที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของประชาชนอยู่ค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะ วิสาหกิจขนาดเล็กที่มีการผลิตน้ำตาลหลายประเภทผมจะขออนุญาตให้ท่านกรรมาธิการบุญถิ่นโคตรศิรินะครับเป็นผู้ชี้แจงอย่างสั้นๆนะครับท่านครับ
ครับกับเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมนายบุญถิ่นโคศิริ กรรมาธิการนะครับสำหรับประเด็นนี้ผมเรียนว่าในฐานะคนที่อยู่กับอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลนี้มานานแล้วก็ดูแลพี่น้องชาวอ้อยโรงงานมาตลอดนะครับก็เห็นว่า การที่กำหนดไว้ตามกรรมาธิการเนี่ยเป็นมีความชัดเจนนะครับเพราะว่า ในประเทศไทยมันมีโรงงานน้ำตาลทรายแดงโรงงาน น้ำตาลงบอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีความชัดเจนเรื่องกระบวนการผลิตวิธีการผลิตแล้วก็ชนิดน้ำตาล เพื่อให้เกิดความแตกต่างนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย ระบบอุตสาหกรรมเราภายใต้กฎหมายอ้อยมีโรงงาน58โรงงานแต่ถ้าเป็นโรงงานเล็กๆนะครับทำน้ำตาลทรายแดงไม่เกิน300ตันต่อวันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน เป็นวิถีชีวิตของชุมชนก็ไม่ต้องมานะครับดำเนินการตามกฎหมายฉบับนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่กำหนดไว้ก็ชัดเจนดีแล้วครับท่านประธานครับ
ท่านชลิตยังติดใจไหมครับโรงงาน
ครับเรียนท่านประธานครับ ก็เคยอธิบายอย่างนี้ในชั้นกรรมาธิการวิสามัญนะ ผมก็อธิบายแล้วนะว่าการตัดออกไม่เห็นจะไปขัดอะไรนะว่าก็คุณก็จะผลิตไปด้วยวิธีการเอากระทะมาเคี่ยว มันก็เรื่องของกระทะเคี่ยวก็ไม่ได้มีอะไร ใครจะมีหม้อต้มหม้อเคี่ยวมีอุปกรณ์มากขึ้นมันก็เรื่องของการมีมากขึ้นก็ไม่เห็นมีอะไร นะครับก็เพราะฉะนั้นบัญญัติมาอย่างนี้ก็ครอบคลุมดีแล้วแล้วก็ไม่ได้เป็นผลเสียอะไร กับคนที่ผลิต ทั้งรูปแบบอื่นๆนะ การผลิตรูปแบบอื่นด้วย ผมก็อธิบายแล้วนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้ไม่ได้เสียหายอะไร แล้วก็มีความยืดหยุ่นมาก ยิ่งขึ้นอยู่ด้วยไม่ต้องไปจำกัดระบุ ต้องอย่างนั้นอย่างนี้มีเครื่องเท่าโน้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องระบุนะครับขอบพระคุณครับ